สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คน เสียงแจ้วๆ ยายรินมาอีกแล้วค่ะพี่น้องค่ะ <laughs> ลืมพี่น้องค่ะ ยายรินกดกล้อง แต่ว่ายายรินเฮ็ดผิดพลาดตามมันกระเยิมเนาะค่ะเนาะ ยายรินก็เลยบ่ได้รูปตอนยายรินนั่นเฮ็ดเทื่อแรกๆ ค่ะพี่น้องค่ะ พอดียายรินได้ดอกหอมมาจากร้านค้าเนาะค่ะเนาะ โดนแล้วบ่ได้กินดอกหอมค่ะพี่น้องค่ะ ยายรินได้มา 3 กำค่ะ ก็เลยเอามาเฮ็ดผัดดอกหอมใส่หมูให้ลูกสาวเนาะค่ะเนาะ ลูกสาวสั่งว่าแม่ผัดอันนี้ไว้ให้นางแหน่ว่าซั่น เดี๋ยวนางกลับบ้านนางสิไปกินว่าซั่นว่านะ ก็เลยผัดไว้ให้ลูกค่ะพี่น้องค่ะ เจ้าของก็สิกินจักหน่อยค่ะพี่น้องค่ะ หลายปีแล้วเด้พี่น้องบ่ได้กินอันนั้นดอกหอม แซ่บๆ ค่ะพี่น้องค่ะ ยายรินคิดพ้อสมัยอยู่เมืองไทยเนาะค่ะเนาะ บ้านเฮาดอกหอมบ่อึดบ่อยาก อยู่ทุ่งนาเนาะค่ะเนาะ ปลูกหอมแล้วก็สิมีดอกหอม เก็บมาผัดใส่น้ำมันหอย หรือว่าเอามานึ่งใส่ปลา หรือว่าเอามาลวกกินกับป่นกับแจ่ว กับแจ่วปลาแดกก็ดีเนาะค่ะเนาะพี่น้องค่ะ ยายรินละคิดฮอดบ้านแหม พอดีไปร้านตุรกีเนาะค่ะเนาะ เห็นมีอยู่ 2 กำ ยายรินก็เลยคว้ามับมาเลยค่ะ 2 กำก็ประมาณกำละ 70-80 บาทเนี่ยแหละค่ะ 2 กำก็ 200 กว่าบาท 100 กว่าบาทเนาะค่ะเนาะ เกือบ 200 ค่ะพี่น้องค่ะ ยายรินก็เลยมาเฮ็ดผัดดอกหอมใส่หมูให้ลูกสาวกินเนาะค่ะเนาะ นางก็มักจั่งซี้ค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะ คลิปนี้ก็บ่ได้มีอิหยังหลายดอกพี่น้อง ก็สลับปรับเปลี่ยนกันไปเนาะค่ะเนาะ ฟังเรื่องราวต่างๆ หลาย ก็ย้านพี่น้องเบื่อค่ะ ยายรินก็เลยนำเสนอการทำอาหารแบบวิถีชีวิตบ้านๆ ของคนต่างแดน ของสองแม่ลูก กินอยู่แบบง่ายๆ มีหยังก็กินไปตามศักยภาพเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าสิกินสเต็ก สิกินอาหารฝรั่งเลิศหรูอลังการแค่ใด สิให้แซ่บอยู่ท้องก็บ่คืออาหารไทยเฮา บ่คืออาหารอีสานเฮาดอกค่ะ เกิดได้ใหญ่มาก็อยู่กับอาหารอีสาน อาหารไทยที่พ่อแม่เลี้ยงใหญ่มานำเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ค่ะ คลิปนี้สั้นๆ จบไปก่อนเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ขอบบุญขอบคุณหลายๆ ที่เข้ามาเยี่ยมมาส่องมาเบิ่งบ้านน้อยยายริน ฝากขอบบุญขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะเด้อ เทื่อว่ายายรินไปช้า ไปบ่ฮอดกอดบ่ถึง สู่ผู้สู่คน ยายรินก็กราบขออภัยไว้หลายๆ ค่ะ ค่ะ พ้อกันคลิปหน้านะคะ พี่น้องค่ะ โชคดีค่ะ ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ หวัดดีค่ะ